EP สอง มาแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตกปลายามเย็นที่สะพานนาเกลือซอย สิบสอง พัทยากันต่อค่ะ จากครั้งที่แล้วแอนพาเพื่อนๆไปตกปลาสลิดหินด้วยเหยื่อหัวกุ้งกัน ทั้งสนุกตื่นเต้นและก็หมานสุดๆ ปลาชุมมากๆ เรียกกันได้ว่าสาวปลามือกันเป็นระวิงเลยค่ะ เพื่อนๆคงอยากรู้กันใช่ไหมคะว่าผลงานการตกปลาของพวกเราจะได้เยอะขนาดไหน
ไว้รอชมในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
เพื่อนๆดูวิวที่อยู่ตรงหน้าแอนสิคะมันสวยมากๆ พวกเราก็ยังตกปลาสลิดหินด้วยเหยื่อหัวกุ้งกันอย่างสนุกสนานแล้วก็หมานมากๆ งานนี้นั่งเฝ้ารูกันไม่ไปไหนเลยค่ะกำลังตกเพลินๆก็เห็นน้องไปซื้อสิ่งนี้มาค่ะ
ทำอะไรน้อง ปลาอะไรอะคะ สลิดหินกินข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมคะ อืม โอเค เดี๋ยวมา test เหยื่อกัน อ่ะลองข้าวเหนียว
มันกินนะข้าวเหนียวสลิดแต่มันก็กิน
อ่ะลอง
ลองดูที่แถวบ้าน
ต้องเป่าก่อน <laughs> แซวต้องเป่าก่อน <laughs> อ่ะ
โฟกัส
ไม่ต้องแอนรู้
บางทีต้องเอามาขยำกับไข่เค็มไข่แดงอ่ะ
อืม
แล้วก็ขยำกับกะปิก็ได้
อืม
ตำกับกะปิให้มันเหนียวเหนียว
ค่ะ
อ่ะข้าวเหนียว
นี
อื่ ม ไปดู
เอาเต็มไหมแม่พี่ชัย
เอาบรรยากาศดีกว่า แม่บรรยากาศมันได้จริงเว้ย
<laughs> รู้รู้ ดูผลงานกันค่ะ นี่โห สุดยอด อืม อ่ะ สุดยอด โอเคค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนผลงานตกปลาสลิดหินของพวกเราเรียกได้ว่าเต็มถังกันเลย
เรียก
พอเริ่มช่วงเย็นบรรยากาศยิ่งคึกคักค่ะเพื่อนๆน้าตกปลาท่านนี้ก็ได้ปลาสลิดหินเหมือนกันค่ะเวลาจับปลาก็ต้องระวังครีบเขาค่ะถ้าโดนตำนี่บอกเลยว่าปวดมีน้ำตาไหล
ได้เยอะไหม อ๋อนี่มันแพงนะครับนะ อืม
ของน้าท่านนี้ก็ได้ปลาสลิดแบบเต็มถังเหมือนกันเลย ตกปลารูเสร็จแล้วพอช่วงเย็นพวกเราก็มาตกคันเบ็ดรอกกันค่ะ ช่วงเย็นก็ไม่น้อยหน้ากว่าช่วงกลางวันเลยค่ะเพื่อนๆที่นี่มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ให้ได้ลุ้นเลยค่ะ ไปสอบถามน้านะท่านอื่นเขาก็บอกว่ามีทั้งปลาสากปลาตับเต่าปลาดุกทะเลปลากดก็มีค่ะ พวกเราก็ตกปลากันจนเริ่มพลบค่ำแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่วงกลางคืนพวกเราก็ยังคงได้ปลากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าปลาอะไรเพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ บางคนก็มาช้อนปูค่ะ ที่นี่มีปูเยอะเลย
เขาก็ใช้ไฟฉายส่องหาปูไปเรื่อยๆ แล้วก็ตักไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนสีแดงสีเขียวที่เพื่อนๆเห็นนี้เขาก็กำลังล่อหมึกค่ะ
ใครชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ภารกิจของพวกเราสำเร็จค่ะเพื่อนๆ ไว้จะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนกันอีกรอเพื่อนๆติดตามชมกันนะคะ